สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาว่ายน้ำเล่นกัน
เฮ้ย
ลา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 
ไปหายิมกันเถอะอย่าเพิ่งเอาไว้น้ำเลย
ลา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 นี่ก็คือ Minecraft โปเกมอนนะครับ ประจำ บุ๋ม
มันไม่น่าดู
ชะตาก็ไม่เคย
ขอให้มึงว่ายหัวชนดอกบัว
โยโยโย่วายโด
เฮ้ย
โย โยโย
เอ้ยไปหายิ้มอย่าเพิ่งมาเล่น
บายลง โย จึง ลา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  ลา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  ให้มันได้
ให้มันเป็นสีชมพู
โอเคนะครับ เราก็จะว่ายน้ำกันเล่นต่อ เดี๋ยวเราจะไป
ไปหายิ้มดิ โปเกมอนมึงตายอ่ะ เอาไป เดินแล้วจมน้ำ เกิดเป็นสีดำอ้าว
โอ้โห ฝนตกแล้ว
วาย เข้าเขตฝนตกเหรอ
อ่า อ่า เอฟเอฟเอฟ
แอบขอให้มึงเลื่อนรถเถอะ
โย ฮึโจ
โอ้ย ติดเอาติด
ไวหลบก่อนไวหลบก่อน ขึ้นเดี๋ยว
ไป ให้มันเป็นสีชมพู
โอ้ชน
ไปหายิ้มอย่าเพิ่งมาว่ายน้ำเล่นพี่เทน
เออ เนี่ยว่ายน้ำตามทางไปแกบอกว่ามีเนี่ย
เฮ้ย ตัวเทพเอ้ยเทพ
เหรอ
ก็ไอถ้าเกิดมันเรื่องสูงกว่าเนี่ยร่างสุดท้ายรู้ไหมมันเป็นตัวไง
ตรงเนี้ย
ที่คือเข็มทิศอ่ะ
โอ้โห โอ้โหเด้อ ดิง
เฮ้ยช้างช้างมหาวิฆาต ดูเหมือนตัวนี้ไม่ใช่ในตำนานละ คนละตำนานละเป็นซอมบี้ พี่เทนมันซอมบี้
ซอมบี้ที่ไหน
ไม่ใช่อะไรไม่
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยปลาตัวนี้ก็ดี
เลเวล34อ่ะอันนี้31
แต่ดีนะ
อันนี้เลเวล15
พาไปหาตัวนี้เนี่ย
รักคือจุดเชือกไฟชีวิต
พวกเราตัวสูงกว่ามันเปล่าวะ
มันจะสูงกว่าเรา สวัสดีเพื่อน สวัสดี สวัสดี สวัสดี
มันสะกดจิตตัวเนี้ย
ย่อ
มันไล่ทำไมอ่ะ
ตามกูมาทำไม อย่าตามมานะ อย่าตามกูมาเด้อ
อ๋อรู้แล้วทำไมถึงมันตาม เห็นดาวตรงหน้าผากไหม
ทำไมอะ
ซอมบี้มันสะกดจิตอ่ะไม่เคยเห็นหรอกภาคโปเกมอนอ่ะ ไอ้นี่
แอบ ดิ้งดึง
เฮ้ยไปดิ หายิม ไปหาที่พักก่อนเถอะ แล้วบ้านมันก็หลงแล้วเนี่ย
เออช่างแม่งแล้วกายถ้ากายเล่นกับพี่กายว่ายน้ำมาหาพี่ให้เจอแล้วกัน
มันคงกูจะคงจะสะใจ
ว่ายน้ำไปแล้วต้องว่ายน้ำไปเรื่อยๆ go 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 ว่ายยิงไป
นี่มึงอัดอยู่นะเนี่ย
เออใช่พี่จะลง แอบแอบแอบ
อุ้ย อย่าเปิดเพลง
โอเคนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันสวัสดีครับ กดตรงไหนวะอ๋อนี่